ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของไฮยาลูรอนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยมีปัญหาเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหย่อนคล้อย ไม่กระชับนะคะ หน้าไม่อิ่มฟู หน้าแห้ง ขาดความชุ่มชื้น หน้าดูโทรมนะคะ หมองคล้ำ แล้วก็เริ่มมีริ้วรอยแล้วนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เพราะว่าวันนี้นอกจากที่เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วนะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวไฮยาลูรอนด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เราจำเป็นต้องใช้แล้วหรือเปล่า หรือว่าเราจะเริ่มใช้ตอนไหน หรือว่ามีวิธีการเลือกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เพียวจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับตัวไฮยาลูรอนกันก่อนค่ะ ซึ่งเจ้าตัวไฮยาลูรอนหรือว่า hyaluronic acid นะคะ เขาก็เป็นสารโมเลกุลธรรมชาติชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเรานะคะ จะสามารถสร้างหรือว่าผลิตขึ้นมาได้เองนะ บริเวณตรงชั้นหนังแท้แล้วก็หนังกำพร้านะคะ แต่ว่าร่างกายของเราอ่ะจะเริ่มผลิตได้น้อยลงนะ เมื่อเรามีอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งมันมีงานวิจัยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วอ่ะร่างกายของเราจะสร้างสารชนิดนี้ได้น้อยลงตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะก็จริงๆถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่นะทุกคน ด้วยสาเหตุนี้นะคะ ทางการแพทย์เขาก็เลยคิดค้นนะคะ สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ทดแทนที่ร่างกายของเราอ่ะไม่สามารถผลิตออกมาได้เพียงพอหรือว่าได้เยอะนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆเจ้าตัวไฮยาลูรอนหรือว่า hyaluronic acid นะคะ เราสามารถเริ่มใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้มันเกิดปัญหาก่อนนะ อาจจะเป็นแบบบางคนเอ้ยต้องใช้ตอนมีริ้วรอยไหมหรือว่าหน้าเริ่มแห้งไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มมีอายุประมาณ 20 ขึ้นไปหรือ 20 กว่าๆอะไรเงี้ยก็สามารถเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ยังไม่ต้องให้เกิดปัญหาชัดเจนนะ ก็สามารถเริ่มใช้ได้เลย ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ถ้าเราพูดถึงไฮยาลูรอนหรือว่า hyaluronic acid เนี่ยตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ฟื้นฟูผิวของเรานะคะ ให้กลับมาเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นทำให้ผิวดูสุขภาพดี อิ่มน้ำอิ่มฟู แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวด้วย แล้วก็จัดได้ว่าเป็นสารที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ เพราะว่าเขามีการเลียนแบบธรรมชาติในชั้นผิวนั่นเองค่ะ แต่การที่เราจะใช้ให้มันเห็นผลเนี่ยเราก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยตอบโจทย์ทั้งในแง่ของผลลัพธ์ช่วงอายุ แล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของเราด้วยนะคะ เราจึงจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยดิฉันก็คือเปิดมาแบบหน้าสดเลย เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกนะคะ เพียวก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ทุกคน หน้าสดแบบนี้เพราะว่าจะทาให้ทุกคนดูแบบสดๆกันเลยทีเดียว คือหลัง 25 มาเพียวรู้สึกว่าผิวอะความแห้งกร้านขึ้นนะริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วนะคะ แม้ว่าจะแบบในวัยเลข2อยู่ก็ตามแต่ว่าด้วยชีวิตประจำวันที่เราใช้เนาะนอนดึกบ้างทำงานหนักนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอก็ส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยมันมีปัญหาตามมาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีตัวช่วยที่จะมาช่วยนะคะ นั่นก็คือนี่เลย L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid นะคะ วันนี้เลยทุกคน ขวดสีม่วงใสๆเซรั่มตัวนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เคยเห็นแล้วก็อาจจะเคยได้ลองใช้มาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้เนาะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ดียังไงบ้างนะคะ เรียกเขาง่ายๆเลยก็คือเซรั่มไฮยาตัวดังของ L'Oreal เลยนะคะ ตัวนี้โอเคสรรพคุณของเขาหลักๆ หรือว่าการที่เขาจะมาช่วยผิวของเราหลักๆเลยเนี่ยหนึ่งเลยนะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราอะค่ะ อิ่มน้ำเด้งฟู ดูแบบดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ถึง 60% นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยพิเศษมากๆเลยนะ เขาเป็นแบบ micro epidemic ไฮยาลูรอนนะคะ เป็นไฮยาโมเลกุลเล็กกว่าถึง 50 เท่า เพราะฉะนั้นความเล็กของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยซึมง่ายซึมไวเข้าไปในผิวเรานะ แล้วก็ซึมเข้าไปได้ลึกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผ่านการทดสอบภายใต้การดูแลของแพทย์ผิวหนังนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสี แล้วก็ปราศจากสารที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ มาเดี๋ยวพิมมาใช้ให้ดูเริ่มใช้ให้ดูเลย คือตัวนี้ต้องบอกก่อนเขาอะเคลมมาว่าเขาจะช่วยฟื้นฟูผิวของเราอะถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาตามขั้นต้นที่เพียวบอกไปนะ จะช่วยกู้ผิวที่มันแบบว่า แห้งโทรมของเราให้กลับมาอิ่มฟูขึ้น คือปกติไฮยาเขาก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะช่วยให้ความชุ่มชื้นแบบล้ำลึกขึ้นเลยนะ เพราะว่าเขามีไฮยาลูรอน 2 โมเลกุลนะคะ ก็คือมี Macro HA ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวชั้นนอกของเราอะอิ่มเด้งขึ้นมานะ แล้วก็มีตัว Micro HA นะคะ ซึ่งจะเล็กกว่า 50 เท่า ตัวเนี้ยเขาก็จะไปช่วยบำรุงผิวชั้นในนะคะ คือซึมลึกเข้าไปถึงผิวชั้นในของเรา ก็จะช่วยแก้พวกริ้วรอยด้านในที่เราแบบมองไม่เห็น คือเหมือนแบบ เป็นการผสานกันอะได้ทั้งผิวชั้นในแล้วก็ผิวชั้นนอกนะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราอะดูสุขภาพดีมาจากภายในสู่ภายนอกนะ เดี๋ยวมาใช้ให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อเซรั่มเขาก่อน เนื้อเซรั่มของเขานะคะ จะเป็นเนื้อใสๆบางเบานะคะ ไม่มีสี อันนี้ใช้ให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆตัว เพียวไม่ได้ใช้โดนผิวเนาะ แล้วก็ความสะอาดไปก่อนนะคะ นี่เลยแล้วก็ทาลงไปบนหน้า ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ เวลาทานะทุกคน ตอนนี้เริ่มอายุเยอะใช่ไหม ทาเซรั่มเขาเรียกว่าต้านกฎแรงโน้มถ่วง <laughs> ทุกคน อันนี้คือซึมเข้าไปแล้วนะ ไม่เหนียวติดผิวอย่างนี้นะ มันซึมเข้าไปแล้วแต่ว่าสังเกตขึ้นมาเห็นปะ ความชุ่มฉ่ำ ความชุ่มชื้นที่เรามีอยู่ นี่พอผิวเรามันชุ่มชื้นมันอิ่มน้ำอ่ะทุกคนมันทำให้ผิวของเราอ่ะดูสุขภาพดี ซึ่งเพียวแบบชอบใช้มากเลยทุกคน ตอนเด็กๆก่อนหน้านี้จริงๆตัวไฮยาเพียวเพิ่งมาใช้แบบ20 ปลายๆกว่าๆแล้วนะ ไม่ได้เป็น20 ต้นๆด้วยนะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องใช้จริงๆหรออะไรเงี้ยแบบเราก็นึกว่าทาครีมทั่วไปปกติก็ได้แล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราเสริมตรงนี้เข้าไปด้วยอะค่ะ มีตัวไฮยาเข้าไปด้วย ความเปลี่ยนแปลงหรือว่า สิ่งที่เราสัมผัสได้สังเกตได้เลยอะคือความชุ่มชื้นหลังใช้ ผิวมันจะเหมือนมีความแบบเติมน้ำเข้าไปแล้วนึกออกปะมันเราดื่มน้ำว่าเราแบบ3 ลิตรต่อวันอะผิวมันดูมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ ดูสุขภาพดีอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะช่วยเรื่องอื่นๆ เรื่องของลดเลือนการเกิดริ้วรอยต่างๆ ได้ด้วยนะคะเงี้ยพอเราลงก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนเช้าเนาะเราจะลงก่อนแบบแต่งหน้าออกไปข้างนอก รู้สึกว่าพอผิวมันสุขภาพดีมันแต่งหน้าได้ติดทนติดง่ายมากขึ้นนะคะ ผิวไม่ crack ไม่ลอกนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองใช้นะคะ แนะนำเลยใครที่มีปัญหาแบบผิวนะต้องไปลองซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างดีด้วยนะคะ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะ ทุกคนอยากให้ add on เป็นหนึ่งใน step ของการบำรุงผิวนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปช็อปได้ที่ L'Oreal Paris Shopee นะคะ แล้วก็ L'Oreal Paris Lazada แล้วก็มีใน L'Oreal Paris TikTok Shop ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่อยากได้นะคะ ก็กดเข้าไปที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็คือกดเข้าไปง่ายๆได้เลย ดูคลิปนี้จบก็ไปช็อปกันได้เลยนะคะ